สวัสดีครับ อยู่กับผม Chon Garden Nature นะครับ วันนี้ก็มีผลไม้เนาะอย่างที่เคยบอกในคลิปที่แล้วนะครับว่าผมไปได้ผลไม้มานะ แต่เป็นเป็นผลไม้ที่แบบ เนื้อค่อนข้างจะเละนิดนึงนะครับ นั่นก็คือกล้วยนะครับ กล้วย ซึ่งกล้วยที่ผมได้มาเนี่ยจะค่อนข้างจะเป็นกล้วยลูกเล็กนะครับ เป็นกล้วยน้ำว้าเนาะนี่นะครับ เป็นกล้วยปลายเครือนะครับ ก็จะไม่แบบไม่ยาวมากนะครับ ก็น้องเต่าของเราเนี่ยสามารถกินได้นะ กล้วยเนี่ยพวกกล้วยเนี่ยกินได้นะครับ จะเป็นพวก อาหารที่ เสริมสร้างวิตามินนะครับ ให้กับน้องๆได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า เออน้องจะกินไหมนะ ผมยังไม่เคยเอากล้วยให้กินนะครับ เนี่ยยังไม่เคยเอาให้กินนะ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ นี่เป็นครั้งแรกของน้องเขานะครับ เราไปดูกันเลยนะครับว่าจะกินไหมนะครับ อ่าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับน้องก้อนทองนะครับ ตอนนี้ผมได้ปอกกล้วยเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้ววางไว้สองลูกนะครับ ก้อนทองเดินมาก่อนเลยนะครับ เดินมาก่อนเลยนะครับ จาก มุมนู้นนะครับ จากมุมนู้น ส่วนก้อนเงินนะครับ นู่นอยู่ตรงนู้นนะครับ อยู่ตรงนู้น ยังไม่มานะครับ คงจะรอนะครับว่าจะได้กินอะไรนะครับ เพราะว่าเขายังไม่ได้ดมกลิ่นนะ เห็นแล้วว่าผมมานะ ก้อนทองนี่เห็นผมมาพูดอยู่นั่งพูดอยู่เมื่อกี้เนี่ยเขาเดินมานะครับ ก่อนที่ผมจะปอกกล้วยด้วยซ้ำนะครับ แต่ก้อนเงินเนี่ยยังไม่มานะครับ ลืมตามองดูอยู่นะ ตอนนี้ก้อนทองก็อ่ะ เกิดมาเพิ่งเจอกล้วยครั้งแรกนะครับ แต่สามารถกินได้นะกล้วยนะเป็นผลไม้ที่มีวิตามินสูงนะ นี่เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ ไม่ใช่กล้วยไข่กล้วยหักมุก หรือว่ากล้วยอะไรนะกล้วยน้ำว้านะครับผม แต่เป็นกล้วยปลายเครือนะครับ ซึ่ง ลูกล่างก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ อุดมไปด้วยวิตามินนะครับ แล้วก็ แร่ธาตุต่างๆนะครับ อันนี้เป็นอาการเสริม เสริมเกี่ยวกับวิตามินให้กับน้องนะครับ หลังจากที่กินแค่หญ้ากับอาหารเม็ดนะครับ ผลไม้นี่ก็ช่วยได้นะครับ แต่ก็ ต้องเป็นผลไม้ที่สุกงอมหน่อยนะครับ ไม่ควรจะให้แบบรสฝาดหรือว่าเปรี้ยวนะครับ ผลไม้ที่เป็นกรดเนี่ยไม่ควรเลยนะ ก้อนทองกินอยู่นะครับ ส่วนก้อนเงินเนี่ยมาแล้ว มาแล้ว เห็นไหม มาแล้วนะครับกำลังเดินมานะ ก้อนทองนี่กินกินก่อนนะครับ ช่วงนี้ก้อนทองเนี่ยดูจะ drop ๆเรื่องการแย่งของกินไปเลยนะครับหลังจากที่เอามาไว้ในพื้นที่กว้างนะครับผม ก้อนทองนี่ดูเชื่องช้าไปเลยนะครับแย่งน้องไม่ค่อยทันนะ ตอนที่ไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับในตู้เนี่ยจะเห็นว่าก้อนทองเนี่ยแย่งน้องกินนะครับเพราะว่าที่แคบเนาะที่แคบเนี่ยใช้อาศัยความตัวใหญ่นะครับ เบียดน้องกระเด็นได้นะแล้วก็แย่งกินนะครับ แต่พอมาอยู่ในพื้นที่กว้างแบบนี้นะ กลายเป็นน้องที่มีความเร็วครับปราดเปรียวกว่าแย่งไปนะครับ มาแล้วนะครับก้อนเงินที่เห็นเขียวๆนั่นคือกองหญ้านะครับกองหญ้าเขานะ ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูเฉยๆนะว่าเขากินหญ้า ตอนไหนนะครับ แต่นี่เป็นกองหญ้าใหม่นะ กองที่ถ่ายไปให้ดูในคลิป ก่อนหน้านั้นคือหมดไปแล้วนะครับ มาแล้วครับก้อนเงินนะก้อนเงินกำลังกินนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายาม เอาไมค์ไปใกล้ๆนะครับเพราะว่าเสียงมันเพราะเหลือเกินจบแจบจบแจบนะครับผม ผมจะพยายามนะโอ้ไมค์ร่วงนะครับขออภัยด้วย ผมจะห้อยไมค์ไว้นะแต่เขาไม่เห็นนะครับ เพื่อนๆได้ยินเสียงหรือเปล่า อันนี้ผมให้ทั้งลูกนะครับปอกเปลือกให้เขาเนาะ แล้วกินทั้งลูกเลยนะ ซึ่งกล้วยน้ำว้านี่ดีกว่ากล้วยชนิดอื่นนะครับเพราะมีแกนกล้วยที่แข็งนะ เห็นไหม ตรงกลางนี่ยังเป็นก้อนๆอยู่นะครับไม่ค่อยเละมากครับมันจะไม่เละ จนติดเนื้อน้องนะครับหรือว่าติดตามหน้าตามอะไรเงี้ยอุดจมูกน้องได้นะถ้าเป็นแบบกล้วยอย่างอื่นนะ อย่างเช่นพวกกล้วยหอมเนี่ยไม่ไม่ไม่เคยเอาให้กินนะแล้วก็ไม่คิดจะเอาให้กินด้วยนะกล้วยหอมเนี่ย เพราะว่ามันไม่มีแกนกล้วยเนาะกล้วยหอมเนี่ย แกนกล้วยค่อนข้างเล็กนะครับลูกใหญ่เนาะ แต่ก็จะถ้าเพื่อนๆอยากลองก็ได้นะกล้วยหอมเนี่ยไม่ติดนะสามารถได้กินได้นะครับ แต่ค่อนข้างจะราคาสูงนิดนึงนะครับกล้วยน้ำ ส่วนกล้วยน้ำว้าเนี่ยฟรีนะครับผมได้มาฟรีนะครับ จากต้นกล้วยใกล้ๆหอนะ นะครับ ก็ จากคลิปก็ถือว่าเป็นผลสำเร็จนะ ครั้งแรกที่เอาให้กินนะครับ แล้วก็ ดูจาก อ่า ท่าทางการกินนะ ดูจะชอบนะครับ มีแอบมอง มองไม้นะ มีแอบมองไม้ มันคืออะไรห้อยอยู่บนหัว ต้องขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะครับ มันมีเสียงรบกวน เพราะว่าหอผมอยู่ อ่า ใกล้ถนนนะครับ แล้วก็ ติดปั๊มน้ำมันด้วยนะ มันจะมีเสียงรถเข้ารถออกนิดนึงนะครับ กำลังกินกันนะ โอเคครับ ผมขยับ ไมค์กลับมาก่อน ก็จาก การที่เราได้ดูเขากินนะครับ กล้วยน้ำว้าเนี่ย ถือว่า ประสบผลสำเร็จนะ เขากินนะครับ กินดีด้วยนะ สังเกตได้จาก กล้วยของ ก้อนเงินเนี่ย ไปแล้วนะครับ ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ของก้อน ทองเนี่ย น่าจะเหลือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กลับกันนะ กินไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก้อนทองนี้ดูจะไม่ค่อย อ่า สันทัดเรื่องการกินกล้วยเท่าไหร่นะครับ แต่ก้อนเงินเนี่ยดูแบบ เขาจะมีความอร่อยอร่อยนะครับ ดูดิ เหลือแต่แกนกล้วยละ อือหือ ดูเขากิน แซ่บ เหยียดแข้งเหยียดขากินเลยนะครับ สบายชิลมาก ส่วนก้อนทองเนี่ยดูแบบ มันกินยากกับพ่อ มันดิ้นหนี ดูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะก้อนทอง ก็สไตล์ใครสไตล์มันนะครับ เต่าแต่ละตัวนิสัยความชอบไม่เหมือนกัน แต่ก็ถือว่ากินอยู่นะ แต่น้อย มาแล้ว มาหาผมแล้ว มาหาผมแล้วนี่ ไม่รู้มันจะมาอ้อนเอาอะไรนะครับ ก้อนเงินก็อย่าให้น้อยหน้านะ พี่มาน้องต้องตามนะครับ เป็นเรื่องปกติ เอาแล้วมันเจ็บนะนี่ก้อนทอง อย่างับนะ อย่างับนะ ชอบงับเท้าผมนะนะ ก้อนเงินนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับการเอากล้วยให้กินนะครับนี่ เดี๋ยวก็หมดนะ เดี๋ยวก็หมด แต่ตอนนี้ยัง เพราะว่าสนใจผมมากกว่ากล้วยแล้วตอนเนี้ย มันจะอ้อนเอาอะไรนะ มันจะอ้อนเอาอะไร เดี๋ยวก็กล้วยติดใต้กระดองหรอกก้อนทองเอ้ยนี่ ก้อนทองนะครับ นอนทับกล้วยอยู่นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงนะครับ ขยับตัวน้องก่อนนะ โอ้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 ดิ้นดิ้นสู้ ดิ้นสู้ ไม่ชอบ ไม่ชอบไปจับ ไม่ชอบไปจับ อ่า ขยับแล้ว ก้อนเงินมากินกล้วย ก้อนทอง ก้อนทองไม่ยอมกินกล้วย อ่ะ เอาทองกันเลย เดี๋ยวก็ต้อง อ่า ทำการล้างนะครับ ล้างพื้นนะ เพื่อความสะอาดนะครับ แล้วก็ไม่ให้เหนียวพื้นด้วยนะ เพราะกินกล้วยเนี่ย น้ำตาลมันเยอะนะครับ ในกล้วยเนี่ย จะเหนียวเหนียวนะครับผม เหนียวมือนะ ตอนนี้ผมเหนียวมือมากเลย เดี๋ยวก็คงไปนอนกันนะครับ แล้วก็ฝนใกล้จะตกแล้วนะ ท้อง ท้องฟ้าร้องนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนอบอ้าวมากนะครับ น้องก็อยู่กันบริเวณเนี้ยเนี่ยครับ อยู่บริเวณเนี้ย ใช้ชีวิตทั้งวันนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ใช้ชีวิตกันทั้งวันนะครับ ส่วนตอนเย็นก็เอากลับเข้าห้องไปนอนข้างในเหมือนเดิมนะครับผม ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ มาดูก้อนเงินก้อนทองกินกล้วยนะครับ มาดูก้อนเงินก้อนทองกินกล้วยนะครับ ถือว่า อ่ะ ถือว่ายังกินไม่หมดแต่ก็สำเร็จนะครับในการเอาให้กินนะ ตัวแค่นี้กินไปได้ขนาดนี้ก็ถือว่ากินเยอะแล้วนะครับ สำหรับกล้วยหนึ่งลูกอ้วนๆนะครับผม ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หากมีอะไรผิดพลาดนะครับผมต้องกราบขออภัยด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับน้องก้อนเงินนะครับ นี่ ก้อนเงินตัวนี้นะครับ กิ๊ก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 ก็ดูจากขนาดเนาะ มือผมเป็นคนมือใหญ่นะ เห็นไหม ตัวเขาใหญ่นะครับนี่ ตัวใหญ่มากนะครับ แล้วก็ระแวงเก่งด้วยนะครับ โดนนิดโดนหน่อยนี่ เห็นไหม สู้นะครับ สู้นะ ก้อนทองเนี่ย ขยับไป ขยับไปทางนู้น โอเคครับ บ๊ายบาย